สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะด้านชาวบ้านแนวชายแดนเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษซ่อมหลุมหลบภัยเตรียมรับสถานการณ์สู้รบชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่บ้านโนนดู ชายแดนไทยกัมพูชาด้านเขาพระวิหาร ตำบลบึงมะลู อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษได้ทำการซ่อมแซมบังเกอร์หลุมหลบภัย หลังจากถูกปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์มานานกว่า สิบ ปี ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันหากเกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่จะได้ใช้ประโยชน์ในการเข้ามาหลบภัย เหมือนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชาวบ้านมีความตื่นตัวต่างออกมาช่วยกันนำกระสอบทรายและทราย ที่ทางส่วนราชการองค์การบริหารส่วนตำบลบึงมะลู จัดหานำมากองไว้ให้ชาวบ้านกรอกใส่ถุง เพื่อนำไปซ่อมแซมหลุมหลบภัย ให้เกิดความแน่นหนามั่นคง พร้อมที่จะสามารถหลบภัยได้อย่างปลอดภัยหากเกิดสถานการณ์สู้รบกันก็พร้อมจะสามารถเข้าหลบภัยได้ทันที นายสมพงษ์ศรีเหลืองชาวบ้านหมู่สี่ตำบลบึงมะลูกล่าวค่ะว่า มีความกังวลกลัวสถานการณ์ตึงเครียด เห็นรถทหารวิ่งขึ้นวิ่งลงชายแดนตลอด ชาวบ้านแตกตื่นและเตรียมหลุมหลบภัยกลัวจะเกิดเหตุการณ์เตรียมไว้ก่อน เพราะเคยเจอประสบการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชาวบ้านจึงเตรียมตัวไว้ก่อนคราวนี้ และเตรียมความพร้อมไว้ก่อนแต่ก็ไม่อยากให้เกิด เพราะชาวบ้านไม่เป็นอันทำมาหากินกันแล้ว อย่างไรก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ลูกๆหลานๆทหารทุกนายค่ะ